คุณเคยเจอลูกทีมที่รู้แต่ไม่ลงมือทำไหมครับ หรือทำไปหน่อยแล้วหยุด ถ้าวันนี้คุณอยู่ในธุรกิจขายประกัน คุณเป็นหัวหน้าทีมขาย คุณเป็น ธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจอะไรก็ได้ที่มีลูกทีมอะฮะบางทีคุณ coaching แล้วนะ ให้เขาทำแบบนี้ ให้ลูกน้องคุณทำแบบนี้ ให้ลูกทีมคุณทำแบบนี้ แต่ไม่ทำเพราะอะไรครับ สาเหตุที่ไม่ทำนะครับ เพราะเขายังไม่มั่นใจในผลลัพธ์ครับ เขายังไม่มั่นใจว่าทำตามคุณแล้วจะได้ผลลัพธ์ 100%ยกตัวอย่างแบบนี้นะฮะ เคยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งยกตัวอย่างให้ผมฟังดีมากเลยครับ สมมุติว่านี่คือ เหรียญใช่ไหมครับ เหรียญมีด้านหัวแล้วก็ด้านก้อย ถ้าผมบอกว่าผมให้คุณทายว่าอันเนี้ยด้านหัวหรือด้านก้อย ให้คุณวางเงินคุณกล้าวางเงินเท่าไหร่ครับ คุณไม่กล้าวางถูกป่ะ เพราะคุณไม่เห็นว่ามันหัวหรือมันก้อย แต่ถ้าเกิดผมเปิดให้คุณดูครับ มันเป็นด้านก้อยแน่นอน คุณรู้แล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นด้านก้อย คุณกล้าวางเงินเท่าไหร่ครับ คุณกล้าขายบ้านขายรถแทงเลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะคุณรู้ผลลัพธ์แล้วไง ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเป็น ไปตามที่เขาบอกจริงๆ ดังนั้นมันเกิดจากอะไรครับ เขาไม่ลงมือทำเต็มที่เพราะ ผลลัพธ์มันยังไม่แสดงเต็มที่ เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าเขาลงไป100เขาจะได้100ไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามั่นใจว่าเขาลงไป100เนี่ย ผลมันลัพธ์มันออกมาเป็นแบบนี้แน่นอน แบบนั้นนะฮะ เขาจะลงมือทำอย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุด คุณทำให้เขามั่นใจในตัวผลลัพธ์ครับ อาจจะพาเขาไปดูว่าคนที่ทำเนี่ยทำได้แบบนี้แล้ว หรืออาจจะเป็น สิ่งที่เขาลองทำเล็กๆน้อยๆแล้วให้มันเห็นผลลัพธ์ให้ประจักษ์กับตัวเขาเอง ลองมีบทเรียนย่อยๆ หรือสถานการณ์ย่อยๆ ให้เขาลองทำตามนี้ครับ เมื่อเขารู้สึกว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันได้นะทำแบบนี้แล้วมัน มีผลลัพธ์นะ และตัวเขาเองก็สามารถทำได้ ริมลองแล้วสามารถทำได้ แบบนี้ครับ มันก็ทำให้เขาเนี่ย ลงมือทำอย่างเต็มที่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจเนี่ยมีทั้งความรู้มีทั้ง mindset และมีวิธีการแก้ปัญหา นอกจากคนที่เป็นนักธุรกิจ นอกจากเป็นคนที่เป็นพนักงานขาย นอกจากคนที่เป็น หัวหน้าทีมขาย ยังมีนักขายอิสระมากมายนะครับ มีหลายๆอาชีพที่ถ้าคุณมาฟังคลิปที่ผมทำไว้เนี่ย 700-800 คลิปที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ผมเชื่อแน่เลยว่าชีวิตคุณเนี่ยจะอัปเกรดชีวิตคุณเนี่ยจะดีขึ้นครับคุณสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถกดติดตามที่ Line @banksupakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณเลยทันทีครับ